หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกละละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวเอ้ยอร่อยทุกคำต้องเปิดช่องสามดูรายการนี้
เที่ยงกว่าๆวันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวอร่อยทุกคำต้องเปิดช่องสามดูรายการนี้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
เขียนได้ถูกต้องอย่าให้ตกแม้สักตัวเดียว คนเราสมัยนี้นะ หัวใจไม่รู้ว่าทำด้วยอะไร ไม่เคยจะเข้าวัดเข้าวามั่ง ลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยง สาเหตุแย่งกันดูทีวี พ่อจะดูการ์ตูนลูกจะดูข่าวเออ มนุษย์นะมนุษย์น่าปวดหัวนะ
และไอ้เสือเหี้ยมที่แหกคุกไปอ่ะผมขู่มันแล้ว
ครูว่าไง
บอกให้มันกลับเข้าคุกภายในเจ็ดวันไม่งั้นจะถือว่าสละสิทธิ์
ดีมากจ้าเราทำงานเราต้องรัดกุมทุกวิธีวิธีก้าวเข้าใจไหม
อืม อืมตามสบายครับ เรียบร้อยใช่ไหม มีอะไรคืบหน้าไหม
เอ่อคดีไอ้สามโจรเหี้ยมเงินเรียบร้อยแล้วครับท่านสารวัตรผมให้หมู่เม่งเป็นคนจัดการแล้วครับ
เรียบร้อยนะ
ส่งสารไปเมื่อวานครับ
ครับผมแต่ตอนนี้มี
เรียบร้อยครับ
ดีดีมาก
รายงานสายโทรบอกพวกเราว่าขณะนี้มีโรงงานเถื่อนอยู่โรงงานหนึ่งครับ ผลิต น้ำพริก
น้ำพริกตาโยงเนี่ยเขามีออย
อาหารและยา
อร่อย
แต่ว่าได้ข่าวว่าน้ำพริกปลาย่างไม่ได้เอาขี้ปลาย่างออกนะครับ
เอาออกไว้ข้างนอกแล้ว
ออกแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้วแล้วคดีไอ้สามสามโจรสาม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
ส่งสารหมดแล้วครับ
เนี่ยเห็นไหมคดีต้มตุ๋นอะไรต่างๆมันมาหลายอย่างไอ้แก๊งตกทองเนี่ยมันยังไม่ใช่หมดไปนะพวกเราต้องช่วยกันดูแลประชาชนด้วย
ครับ
พวกเรารับภาษีจากประชาชนต้องช่วยกัน
มี มีต้มตุ๋นนี่เหรอครับ
มีต้มตุ๋นมันไม่เฉพาะคนนะไข่มันก็ต้มตุ๋น
อืมน่าสงสารกระดูกหมูกับมะระนี่ครับ จะมีการตุ๋นมะระกับกระดูกหมูด้วย
อืมต้องช่วยกันดูแลสังคมให้มันเอ่อเรียบร้อยหน่อย
ครับสารวัตรครับ
นะฮะ ดีมากดีมาก
ตกลงไม่ทลายใช่ไหมฮะไอ้น้ำพริกอะไรเนี่ยไม่
ไม่ไม่ต้องทำลายไม่ต้องทำลายส่งเสริมส่งเสริม
ครับผม
อ่า
ครับผม
ดีแล้ว
คือเรื่องคดีเมื่อวานผมลืมรายงานท่านครับ
อืมว่าไง
เรียบร้อยครับผมปิดคดีเรียบร้อยแล้วครับ
อืมไอ้ไอ้ไอ้เรื่องเมื่อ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 เย็นวานใช่ไหมคุณคุณคุณปิดแล้วใช่ไหม
ผมปิดไปแล้วครับ
แล้วใครเปิด
เออพวกเขาเปิดกันนะครับผมเลยปิดครับ
อืมดีแล้วปิดไว้ฝนฝนจะได้ไม่สาด
เออท่านพูดเรื่องอะไรครับ
หน้าต่างโรงพักไง
โอ้ผมพูดเรื่องคดีครับ
คดีอะไรเนี่ย
ปล้นครับปล้นร้านทองเมื่อวานครับ
ปล้นร้านทองเมื่อวาน แล้วแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มีการเสียชีวิตครับ
เสียชีวิตผู้เสียชีวิตเป็นเป็นผู้ร้ายหรือว่าเจ้าทรัพย์
เป็นผู้ร้ายครับ คือชักปืนออกจี้เจ้าทรัพย์ขัดขืนตบปืนล่วงนะฮะ ผู้ร้ายรู้ตัวว่าคงจะไม่ได้ทรัพย์สินอะไรเลย
ไม่ได้แน่แล้ว
เลยตัดสินใจวิ่งข้ามถนนรถชนตายครับ
มีผู้พบเห็นไหม
ตามที่พยานบอกเล่าว่า
ตอนตอนก่อนจะโดนชนนี่ยังวิ่งอยู่ใช่ไหม
ยังวิ่งครับยังวิ่งครับ เออยังวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับอืมแต่ว่า
ให้ปากคำได้ ก็ดีแล้วล่ะดีแล้วดีแล้ว
หัวเละแล้วคงให้ปากคำไม่ได้แล้วล่ะครับ
ทำงานดีมาก
ครับผม
ก็ ฮัลโหล สวัสดีครับผมสารวัตรเกลิกครับ อ๋อผู้การสวัสดีครับ มีอะไรครับผู้การครับมีอะไรให้รับใช้ครับ ฮะ ถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ มันมากันเยอะใช่ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดการเดี๋ยวนี้แหละครับไปตามตามพวกเรามาเร็ว
เออหมดครับทุกคนเชิญครับ
เร็วเร็ว เชิญเชิญเชิญเกิดเรื่องยุ่งใหญ่แล้ว ตอนนี้มันบุกบ้านผู้การแล้ว แล้วมันมากันเยอะด้วยจัดการสั่งการเลยเร็ว อ่ะเดี๋ยวนะครับ
หมูเมง
ครับผม
เตรียมตำรวจในโรงพักห้าสิบนาย
ครับผม
และหน่วยคอมมานโดอีกร้อยนาย
ครับผม
หออีกห้าลำปฏิบัติด่วน
ครับผม ครับ
ดีมากดีมากพวกเราช่วยกันไม่งั้นเราแย่ทั้งโรงพักนะ
ครับผม
อืม
เออท่านครับเรียบร้อยหมดครับแต่ไม่ทราบว่าจะสั่งเขาไปไหนกันครับ
โอ้ย ทำไมถึงโง่อย่างนี้เออท่านสารวัตรครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับแต่ไม่ทราบว่าเราจะไปที่ไหนดีครับ
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ที่ไหนครับผู้การครับ อ๋อ ที่บ้านผู้การ
บ้านผู้การครับผม
ไปเร็ว จัดการเลยนะ
ครับผม
แล้วดูแล
ขออนุญาตครับ บ้านผู้การอยู่ที่ไหนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านสารวัตรครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านผู้การอยู่ไหนครับ
ไม่รู้บ้านผู้การอยู่ไหนครับ รีบไปเลยปากซอยสี่ถนนลาดพร้าวเร็ว เรา ครับผู้การครับผู้การผมจัดการเดี๋ยวนี้นะครับ มันมากันเยอะด้วย ตอนนี้มันบุกถึงบ้านผู้การต้องวิสามันอย่างเดียว
ถึงกับฆ่าอีกแล้วเหรอครับท่านสารวัตร
พวกนี้เอาไว้ไม่ได้
พวกหนักแผ่นดิน ไอ้พวกโจรไม่มีสิ้นซาก ผมอยากจะทราบเหลือเกินว่ามันเป็นใคร
ยุง ตอนนี้มันกัดคนในบ้านของผู้การเป็นไข้เลือดออกเป็นไข้มาลาเรียกันหมดแล้วคุณเข้าใจไหมเราต้องรีบจัดการวิสามันอย่างเดียว
ยุง
มันใช่มันยุงธรรมดาหรือเปล่าฮะ
มันเป็น มันเป็นยุงลาย
ลุงยาย
เอาละ
ยุงลายไม่ใช่ลุงยาย
คราวหน้าต้องหมาขึ้นไปกินกับข้าว
ตอนนี้มันมีแก๊งต้มตุ๋นมา รูปแบบใหม่ แอบอ้างอวดอ้างตัวเป็นผู้วิเศษ หลอกลวงประชาชน บอกว่ารักษาโรคได้ รักษาโรคสะเดาะเคราะห์ต่างๆตอนนี้ชาวบ้านกำลังงมงายพวกเราต้องช่วยกันดูแล นะ แล้วจะไปในชุดกากีก็ไม่ได้ ชุดพญาครุฑก็ไม่ได้
งั้นผมขอไปในชุดมโนราก็แล้วกันนะครับ
เอาจนได้เหรอเนี่ย
ครับ
เราต้องช่วยกันดูแลทำลายแก๊งต้มตุ๋นให้ได้
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
พี่เชิญ ฉันว่าพวกเราเนี่ยนะหาที่อยู่ใหม่กันดีกว่า
ทำไม
แถวบ้านนี้มันชักเงียบเงียบเงาเงายังไงไม่รู้
เฮ้ย
ไม่มีใครที่จะให้หลอกแล้ว
อยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวมันก็ต้องมีนะ
พี่เชิญจ๋า
อะไรพี่จะทำงานเออสะกิดอยู่นั่นแหละ
อะไรอ่ะ อ๋อ
มันอะไรของเองเนี่ยอะไร
ก็ มานี่มานี่มานี่จ้าอียามานี่มานี่มานี่
มานี่มานี่ไปหาเขานู่น
ก็นั่งอยู่ตรงนี้จะห้องให้ไปหาอะไรนักหนา
มันนี่ภาษาอังกฤษแปลว่าเงิน understand
วันวันนี้มึงทำอะไรบ้าง ฮะแบมือขอตังค์อย่างเดียว เคยคิดจะช่วยไอ้พวกนี้มันทำมาหากินไปเรียกแขกเข้ามามาให้เนี่ยเนี่ยสำนักเราเนี่ย
เคยไหม
ฉันก็เป็นคนหาแขกมาให้พี่นะ ฮะโอ้โหแล้วทุกวันนี้ฉันทำหน้าที่เมียของพี่เนี่ยไม่สมบูรณ์เหรอฮะฉันเนี่ยงานหนักกว่าไอ้พวกนี้อีกนะเพราะฉันน่ะทำหน้าที่เป็นเมียพี่แล้วต้องเจอพี่คิดดูสิ ฉันงานหนักไหม
แล้วมันคิดเหรอว่าคุณจะไอ้พวกนี้ไปทำเมียได้อะ ได้ผลอะไรได้นักหนาก็เยอะ
ไม่รู้แหละฉันน่ะเป็นเมียพี่แน่วันนี้นะต้องให้ฉันเนี่ยนะไม่ต่ำกว่าห้าพันด้วย
เน่เน่รำคาญพี่จืนก็แม่อ่ะไปแลกแบงค์ย่อยมา ไปแลกมาด้วยเร็วๆ
ไม่เอาแค่นี้ฉันไม่พอ ฉันบอกแล้วไงห้าพัน
ไม่พอใช่ไหม เดือดร้อนเขา
เอามาเลย
จะให้เท่าไหร่คุยยาลิ้นไก่เลย
นี่แบงค์อะไร
ห้าร้อย
รู้แล้วเก็บ
โอ้ย ให้เขาให้เขา
เอาไหมอ่าเนี่ยเนี่ยแบงค์แดงๆเนี่ย
อ่า
เอาถามที่มันจะใช้ยัง จะใช้เลยเปล่า
จะใช้ทำไง
เออจะเอาไปใช้เลย
อ่ะจะได้เผาไปให้มา
ไม่ใช่แบงก์กงเต็ก อ้าว
ไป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 
ไหว้เวลาผู้ใหญ่ให้ของไหว้เลย
เฮ้ย
ไหว้
ตังค์ฉันนั่นน่ะ
ขอยืมแอคแป๊บไม่ได้เหรอ ขอขอวางมาดแป๊บ
อะไรจะให้ทำอะไร
ไหว้แล้วรับไป
ให้ให้อย่างนี้ไหมเนี่ย
อะไร
มันต้องให้อย่างนี้ <coughs> การที่จะรับตังค์ผู้ใหญ่ขอดนตรีหน่อย แต้มแต้มแต่แรมแต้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 มรับแล้วยิ้มตรงนู้นหน่อย
นี่ เดี๋ยว
ไป
นี่ให้ตังค์หรือมอบประกาศนียบัตร
จะได้รู้ว่าฉันเป็นคนให้ไงเรา
เออจบจบจบแค่นี้ละขอบใจพวกมึงเว้ย
ไม่เอาอ่ะแค่นี้ไม่พออ่ะเนี่ยถ้าให้ฉันแค่นี้นะฉันจะป่าประกาศให้ชาวบ้านเขารู้นะว่าพี่เนี่ยต้องส่งเขาเจ้าค่ะ
โอ๊ย
นี่อย่าไปเลยปากยาวเอาไปนี่
พอไหม
แค่นี้ก็หมดเรื่อง
พอไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ทำไมเนี่ย save ทำไมเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
ให้เข้าไปให้เข้าไป
อิบเหรออิบเหรอฮะอิบเหรอ
นิสัยขี้เหนียวอ่ะขี้เหนียว
อิบเหรออิบเหรอ
ให้มันหมดแล้วเดี๋ยวมึงเอาอะไรกินกัน
โอ้ย
เนี่ยไปก่อนนะ
ไปเลยเอียกไปไหนไปเลย
มีอะไรก็เพจตามแล้วกัน
โอ้โหเพจ
โดนตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอเพจอ่ะ
ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวจะหาแขกมาให้ด้วย
จะไปไหนก็ไปเถอะ
ขอจริงขอจัง
มันไม่ได้ขอจริงขอจังมันขอตังค์นะเมื่อกี้เนี่ย
มาเช้ามาเช้าก็เหมือนกันมาเช้า
ทำไม
ทำไม
ขอไปห้าพัน
โอ้โห
ดูสินะ
พอสายหน่อยขออีกห้าพัน
หมื่นนึงแล้วเออ มันเอาไปใช้อะไรนักหนาเนี่ย
ไม่รู้มัน
มา
กูไม่ได้ให้มันนี่
จะบ่นทำไม
พี่เชิญ
อะไร
ฉันถามแกหน่อยเถอะและตอนนี้
มึงจะถามใคร
ถามแกหน่อย
ถามว่าที่มันออกไปหาแขกเนี่ย นี่สองเดือนกว่าแล้วไม่มีแขกเข้ามาในสำนักเลยนะพี่ชื่นนะ
และอีกอย่างนะพี่ชื้นนะแล้วพี่ชื้นก็ไม่เคยซ้อมมงซ้อมมือเอาไว้เลยนะคาถงคาถาสงสัยลืมลืมหมดแล้วมั้งเนี่ย
เออ
ลองดูก็ได้ไอ้ไอ้ชิง
อือหือ
เฮ้ย
นี่กูพูดอะไรกับมึงไม่ได้เลยนะ
เป็นคนชอบแอคไง
เอาได้นะเราสองคนนี่ดวงดีหน่อย
ทำไม
นั่งเหนือลม
เวลาเข้าทรงอะเปิดระบบเสียงอย่าเปิดระบบสั่นเลย
นะ
เสียงก็กิ้งกิ้งกิ้งอะไรเงี้ย
ฮัมบาเซมาฮัมบาฮัสเซียฮับเซียมาฮัมบดีฮับฮับฮัมบดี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 อิบราฮิมบาซาชิบราฮิที่มาฮับดีฮับกาเซียบดีฮับดีอิบราฮิมบาฮับดีฮับดีฮับสมุติฮับดีฮับดีฮับอิบราฮิมบาฮับดีฮับดี
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย มันมีอะไรเกิดขึ้น
มีดิมีมี
มีอะไร
มันต้องมี
ไม่อะไร
มันต้องมี
ไม่มีอะ ไม่มีอะไรเลย
ข้างหลังเองอะดูสิดูข้างหลังเองอะ
ข้างหลังเอ๊ะ
ดูข้างหลังเอง
มีอะไรวะ
มีแต่เกลื่อนมีแต่เกลื่อน
ไม่มี ข้างหลังอะข้างหลังอะ
ก็ไม่มีอะไร
ไหนอะ
ไม่มีอะ
เนี่ย
มีแต่เกลื่อน
หันหลังไปเต็มเต็มตัวเลยข้างประตูอะ
ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เอ้าร้านนี้บอกปิดปรับปรุงแล้วไง
เฮ้ย มันมีจริงๆด้วยเฮ้ยดึงขึ้นอีกดึงขึ้นอีกดึงขึ้นอีกเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ยนี่มีอีกนี่หว่าเนี่ย
สุดปรารถนาฟ้าบันดาล
หน้าเหมือนกูเลยเออ เออ
ไอ้นี่อยากดังอยากทำเทป
นี่ใช้ได้ใช้ได้
เป็นไงฝีมือไหม
แต่ทีนี้มันมันมันแค่นี้มันยังไม่เท่าไหร่ต้องทำแบบให้ลูกค้าหรือว่าที่มาเนี่ยให้ทึ่งไปเลยดิ
อ่าอย่างนั้นดูนี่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 
ให้แนบเนียนหน่อย
เองมาอยู่ใหม่อ่ะเองยังไม่รู้
ไง
นะสมัยก่อนที่ไปโชว์โชว์เนี่ยนะพี่ชื้นเนี่ยโอ้โห คนดูเป็นหมื่นๆนี่อเมริกาดีกว่านะไปโชว์ที่คนชอบเป็นหมื่น
แล้วคนเกลียดคนเกลียด
คนเกลียดเป็นล้าน
โอ้ย
ชอบชอบเป็นล้าน
สมัยก่อนนู้นนะก่อนที่ตำรวจจะมากวนนะหัวกระไดไม่มีแห้ง
โอ้ยคนขึ้นทั้งวัน
คืนไหนใครมาขาดตุ้ยขาดตุ้ย
เออสมกับชื่อพี่ชื้น
นี่กูว่าย้ายบ้านกัน
น้ำลาย
โอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
เถอะ มาพูดอะไรกันก็ไม่รู้
แหม
ก็โชว์ให้แหวงมันดูก่อนเนี่ย
ทำได้เปล่าอ่ะ
เด็กใหม่มันไม่รู้อ่ะ
มึงดูนี่ไอ้แหวง
ดูเนี่ย
อ่าพี่ชื้นทำให้ดูดิ
ลูกปิงปอง
เออ
ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ไปเอามาจากพัดพงนะเนี่ย
โอ้โห
เอาเขาก็วางขายให้เกลือในบ้า
ใช่ใช่
พัดพงมีวางขายด้วยเหรอ
มีดิ
มี
โชว์เลยว่ะ
ทุกที่ร้านกีฬา
เอ็งอยากกระพริบตา
เออเออ
ดูไว้มันจะหายไปในพริบตา ดูที่มือนี่ เปิบเปิบ หายไปแล้วอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอยู่นี่
สุดยอดมากสุดยอดมาก
หายไปแล้วหายไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ อมเข้าไปตุ่มแก้มซ้ายตุ่มแก้มขวากลืนลงคออยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนนี่นี่อยู่นี่ นี่นับหนึ่งสองโยนขึ้นไปอากาศลูกปิงปองหายไปในพริบตาหนึ่งสองสามปุ๊บ หายไปแล้วอยู่ไหนอะอยู่นี่ ไอ้แหวงเรื่องเลย
หายไปในพริบตา
ไม่ชัดเหรอ
ไม่ชัดขออีกที
อีกทีอีกทีนับดูเนับหนึ่งนับสองนับสามหายไปแล้วหายไปแล้วอยู่ไหนอยู่นี่ นี่ เฮ้ย เวลาคนมาดูเยอะๆเอ็งอย่าทำอย่างนี้นะฉีกหน้าพี่เชิญเขารู้ไหม
โอ้พี่เชิญ
มีดีกว่านี้ไหม
เอาอย่างอื่นมาดูเหอะ
อย่างอื่นก็มี
มีเหรอ
มีสิวะ
โอ้ย
นี่ โม
ไม่ธรรมดา
มั่นใจนะว่าบ้านหลังเนี้ย
มั่นใจครับ
ถือว่าเปิดตำหนักต้มตุ๋นน่ะ
ไม่พลาดแน่ครับหมวด
เฮ้ย บอกกี่ครั้งแล้ว หายใจเข้าหายใจออกเราคือไม่ใช่ตำรวจเราไม่ใช่ตำรวจ
ไม่ใช่ตำรวจ
เราคือเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
อืม
สบายมากเพื่อน
โม
ครับผม
อืมอืม เปลี่ยนข้างมั่งฉันเมื่อยเอาข้างนี้มากก็ได้อืม มั่นใจแน่นะ
มั่นใจครับล้านเปอร์เซ็นต์
อย่าให้พลาด
ครับผม
อย่าให้รู้ว่าเราเป็นตำรวจนะ
ครับผม
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุยตลกละละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุย เรื่องไทยกินฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่าง